สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลอง Revit MCP กันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมี instruction ตัวนี้แปะไว้ให้นะครับใน description ของคลิป เราก็จะทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ อันดับแรกนะครับ เราต้องดาวน์โหลดตัว plugin ตัวนี้นะครับ เนื่องจากต้นฉบับแล้วจริงๆอ่ะมันเขาจะเป็น source code เราต้องไป compile เองนะครับ แต่ว่าพอดีในคลิปตัวอย่างที่ดูของฝรั่งเนี่ยนะครับเขา compile มาให้แล้ว ก็เอาตัวเนี้ยนะครับ URL ตัวเนี้ยไปเปิดนะครับ ก็จะเข้ามาในนี้ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องเรา แล้วก็ extract ออกมานะครับ extract ออกมาแล้วก็ install นะครับ install นะครับ install ก็ finish นะครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะดาวน์โหลด Revit MCP นะครับ Revit MCP ก็คือ URL ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปึ๊บ copy ขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ดาวน์โหลด Revit
เล่นด้วยการจ่ายยาทางเลือกนะคะเดี๋ยวนะจะแต่ไม่ได้ขายยาครึ่งประเทศก็โดนสั่งปิด
ก็เดี๋ยวผมทำเพิ่มในนี้ให้นะครับ ก็มาที่ URL นี้ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ หรือจะใช้ Git clone ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดปึ๊บดาวน์โหลดลงมานะครับ extract ออกมาเนาะโอเค ผมก็จะเอาโฟลเดอร์นี้ไปไว้ที่ไดรฟ์ C เลยนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อนิดนึง ให้เป็น Revit MCP นะครับ
ฉันอยากรู้ความ
เรากลับไปดูที่ instruction นะครับ extract ไฟล์แล้ว ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกก่อนนะครับ ตัว MCP server พวกนี้มันจะรันด้วยNode.js ด้วยนะครับ ต้องมีการติดตั้ง Node.js ก่อนเนาะ ถ้าใครที่เคยดู tutorial ของ n8n นะครับ ก็เป็น Node.js แบบนั้นนะครับเราก็มาที่โฟลเดอร์ของ Revit MCP นะครับ เปิด cmd ขึ้นมาแล้วก็รันคำสั่งครับ ปึ๊บ รันคำสั่งเสร็จ แล้วก็รันคำสั่งต่อไปนะครับ ก็ build นะครับ build เสร็จนะครับ เราก็จะไปเปิด Open Claude Desktop นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ Setting Developer แล้วก็ Edit Config ก็คือมาที่ไฟล์ config ตัวนี้นะครับ เหมือนหลาย ๆ ตัวอย่าง ตรงนี้นะครับ ผมขอเคลียร์ของเก่าหมดเลยนะครับ ก็คือเรา Copy มาทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ paste ลงไปเลยเพื่อกันการสับสนนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน path นะครับ ให้มันตรงกับตัวไฟล์นะครับที่อยู่ของเรา เป็น revit MCP Build ตัวนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยน path มาที่นี่นะครับ แล้วก็เราอย่าลืมนะครับใน syntax ของเขาเนี่ยมันจะต้องเป็น 2 อันคู่อย่างนี้นะครับ มันถึงจะไม่ error นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิด Revit แล้วนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างทั้งหมดนะครับ เราจะบอกว่ามันได้จาก 2019 ถึง 2024 นะครับ ครับ พอเราเปิด Revit เสร็จแล้วเนาะ เราก็เปิด Claude นะครับ ต้องชัวร์นะครับว่าเป็นการเปิดใหม่ หมายถึงว่าเราจะต้อง end task จาก Task Manager นะครับ นะฮะ Claude แล้วก็ end task ทั้งหมดครับ แล้วถึงเปิดใหม่เนาะทีนี้เราก็จะใช้ prompt จากตัวอย่างเลยนะครับ คือสร้างกำแพง 4 ด้านลงปึ๊บครับ เราก็จะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับปึ๊บทีนี้เราก็จะลองเปลี่ยนสีนะครับปึ๊บตามพร้อมตัวอย่างเลย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ปึ๊บ เราเลือกกำแพงนะครับ แล้วก็ใช้ prompt ต่อไปนะครับ ก็คือเราจะใส่ ประตูนะครับ ลงไปใน select wall ตัวนี้นะครับ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้นะครับ มันยังเพี้ยนอยู่ บางทีมันพยายามใส่แต่ว่ามันออกไปอยู่ด้านข้างนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ ส่วนตัวก็ไม่เคยใช้ Revit ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดได้นะครับ แต่ยังไงก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ใครที่ใช้ Revit อยู่ แล้วก็ลองติดตั้ง MCP ดูนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่า 1 เราไม่ได้ sub Claude ด้วย แล้วก็ตัว tool ของเขาเนี่ย command ที่เกี่ยวกับ Revit ก็อาจจะยังไม่ได้เยอะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าประตูนี่ผมเอาจริงๆผมลองหลายรอบนะ <laughs> กว่าประตูจะมาอยู่ตรงกลางได้นะครับ ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่อยๆนะครับว่า MCP เริ่มไปในซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับ เป็นตัวอย่าง แล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ย เนื่องจากเนี่ยมาแป๊บเดียวนะครับ ยังทำได้ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะอีกไม่นานแล้วครับ น่าจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถใช้งานกันได้ง่ายๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ